จังหวะนี้ล่ะ ฉันน่ะอยากกินเจ้านี่มาทั้งวันเลยเนี่ย ใช้แล้วตรงจุดเลย ไอ้ขาวๆนี่อะไรเนี่ย อยากจะซัดสักอันอ้า ทำไมเหมือนมีอะไรโล่งๆเลยอะ ฟันฉัน ทำไงดีอะ เธอว่าใครจะสังเกตเห็นไหม ฉันต้องหาหมอฟันด่วน หาสารเคมีตัวนี้อยู่พอดี หวัดดี เจ้านี่มันดูน่าสนใจแฮะ ไม่ว่ากันนะถ้าฉันจะใส่ตัวนี้ผสม ลูกอมมิ้นด้วย ต้องงี้เลย ได้ยินว่ามันจะทำให้ฟองฟู่ฟ่า โซเฟีย อย่าหาทำ ลงไปเลยจ้า ขออีกอัน สุดปัง เอ๊ะ เสียงดังอะไรอะ ไม่ ระวังนะ ให้ฉัน เอ้ย ฉันผิดเอง ฉันชื่อฉันนะ ลงสวยนะ ฉัน เธอทำลายทุกอย่างเละหมดเลย อันนี้มันยิ่งกว่าฟองฟูแล้ว ช่วยได้ไหมเนี่ยเธอ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เช็ดหน่อย ฉันเช็ดเองไม่ต้องห่วง ซูชิมาแล้ว แล้วมันก็ดูสดใหม่ดีจัง เชิญค่ะ ตะเกียบนี้ทำฉันโลกอยู่เรื่อย โอเค นิ่ง ๆ ไว้ เฮ้ ระวังหน่อยสิ เร็วสิ บอกว่าไม่ ล้อเล่นใช่ไหม ฉันไม่มีเวลานะ ซ้อมเหรอ คุ้มที่เสียเวลา เอาละนะ ได้เวลาปิ้งขนมปัง มื้อนี้จัดไปสอง พร้อมยังเธอ ว้าว หือ ฮัลโหล เออว่าไงหรอ ถามจริงดิ อู้ อุ่นจังในนี้ เราจะโดนปิ้งจนกรอบ เหรอ แล้วไงต่ออ่ะ เราน่าจะใกล้เสร็จแล้วเนอะ เกือบได้เวลาแล้ว จะลอยแล้ว อีกนิด ฮะ ขนมปัง เดี๋ยวโทรกลับนะ เกลียดเวลาแบบนี้ที่สุดเลย เรื่องกวนใจเยอะไปละสิ ตอนนี้มันจริงๆ อู้วงนี้ดูน่ากิน อืม อร่อย ส่งของครับ หือไม่ได้นัดใครไว้นี่ แฟนฉันมาพร้อมดอกไม้อะ แล้วฉันเพิ่งกินหัวหอมสดๆเนี่ยนะ มีลูกอมมิ้นท์แถวนี้ไหม อันนี้ล่ะ อะไรก็ได้ที่กลบกลิ่น อืมเคี้ยวไป ไปให้ทั่วเลยกลิ่นเหม็น นี่ใครเนี่ย ปากนี้ไม่พอให้เราอยู่สองคนหรอกนะ พนันกันไหมฉันเอาล่ะ มีดีแค่นี้เหรอตูม หมอนี่ยังไงเนี่ยต้องซัดให้ล้ม อ่าฮ่า ไปซักกลิ่นเหม็น ฮะอย่านะ ได้ผล หอมสดชื่นแล้วในนี้ โอเคดีขึ้นเยอะเลย สปาเกตตี้นี้หอมยั่วยวนใจเหลือเกินแต่ขาดของสำคัญไปอย่าง ก็ชีสนะสิ เฮ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นอะไรน่ะ อุ๊ยจักรจี้ ไม่ต้องมาก แต่คิดอีกที ดูดีเชียวนะ ขออีกนิดแล้วกัน โอเคอีกเยอะๆเลย โอเคพอแล้วไหม ฉันจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย โอเคแบบนี้แหละที่ต้องการ ไม่ไม่เอานะ เอาให้สุดเลย ก็คนมันชอบชีสอะ ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้จะมีอะไรดีกว่านี้ล่ะคำแรกคือที่สุดอืม ดูดีนะตรงนี้ แต่มันจะเย็นฉ่ำได้อีก เย็นถึงใจเลย เย็นเกินจนเสียวฟัน แต่ก็อยากกินอีกคำหนึ่งนี่นา หอมมัน ยังไม่เย็นพอ ฉันอยากเห็นน้ำตาเข้าใจไหม โอ้ยคุ้มเสียวฟันไหมเนี่ย ถ้าแค่เลียเอาล่ะ มีแต่พวกขี้ขลาดที่จะเลียอย่าง จัดให้เต็มๆไม่ไม่คุ้มกัน เสียดายของชะมัด เฮ้ย แต่เราเพิ่งเริ่มเองนะ ได้เวลากินนมแล้วจ้า และฉันอยากกินของหวานๆ สุดปัง นั่นให้ฉันเหรอ พร้อมแล้ว เอาทีละนิดก่อน เยี่ยม ให้ฉันแค่นี้อะนะ เธอมีตั้งเต็มกระปุกนี่นา เร็วสิเธอ อีกนิดคงไม่เป็นไร โอ้เย่แต่วันนี้ฉันหิวจริงนะ เอาอีก เอาอีก ฉันชอบ ปาดอีกสิ เร็วเข้า เกิดมาทั้งทีแหม ไม่อยากให้เห็นขนมปังเลย แหมได้ถึงขอบก็คงดี ฉันรู้สึกเหมือนช็อกโกแลตหรูๆ ที่ห่อหุ้มไปด้วยน้ำตาล yes อืม สุดยอด อยากรู้ไหมว่ามื้อเที่ยงเธอจะพูดอะไรถ้ามันพูดได้ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆนะ แต่ดูแล้วอาจจะหิวก็ได้ ดูอันนี้หรือยัง กดติดตามช่อง ยูทูบ เราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดความสนุก